สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีกลับด้านรูปบน Photoshop นะครับ วิธีที่ทำได้ก็จะมีอยู่ สาม วิธีนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ ให้เลือกตรง Image ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก Image Rotation นะครับ แล้วก็ Flip นะฮะ วิธีที่สองนะครับ เลือกตรง Edit นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็เลือก Transform แล้วก็ Flip นะครับ วิธีที่สาม เป็นวิธีที่ผมใช้บ่อยแล้วก็ง่ายนะครับ ก็คือกด Control T แล้วก็ คลิกขวาแล้วก็เลือก Flip ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนทั้ง สาม วิธีเลยนะครับใครถนัดวิธีไหนก็เลือกใช้วิธีนั้นได้เลยนะครับ มาเริ่มที่วิธีแรกนะครับ ไปที่ Image ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกตรง Image Rotation นะครับ แล้วเราจะสามารถเลือก Flip ได้นะครับ ว่าจะให้มันสลับซ้ายขวาหรือให้สลับบนล่างนะครับ ถ้าให้มันสลับซ้ายขวาก็เลือก Flip Canvas Horizontal นะครับ เนี่ย สิงโตตอนแรกมันหันหน้ามาทางซ้ายนะครับ ตอนนี้มันหันหน้ามาทางขวาแล้วนะครับ ถ้าจะสลับบนล่างนะครับ ก็เลือก Image Image Rotation แล้วก็เลือกที่เป็น Vertical นะครับ นี่นะครับ มันก็จะสลับให้นะ ทีนี้วิธีที่สองนะครับ วิธีที่สองให้ไปที่ Edit นะครับ แล้วก็เลือกตรง Transform ตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีคำว่า Flip นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ถ้าสลับซ้ายขวาก็เลือก Horizontal นะครับ นี่นะครับ มันก็จะกลับด้านมาด้านนี้ เอาใหม่นะครับ Edit Transform นะครับ ถ้าเลือกบนล่างก็จะเป็น Vertical นี่อย่างนี้นะครับ ทีนี้มันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ วิธีสุดท้ายที่ผมใช้บ่อยนะครับ เพื่อนๆเห็นตัวนี้ไหมครับ Free Transform นะครับ ถ้าเป็นคีย์ลัดมันจะเป็น Control T นะครับ ผมจะใช้คำสั่ง Control T นะครับ ก็คือกด Control ค้างไว้บนคีย์บอร์ด แล้วก็กดตัว T นะครับ พอเรากดไปแล้วนะครับ มันก็จะมีกรอบตัวนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกขวาได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกตรง Flip ตรงนี้ได้เลยนะ นี่นะครับ พอเราเสร็จเราก็กดเครื่องหมายถูก แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยวิธีการกลับรูปนะครับ เทคนิคที่ผมใช้นะครับ บน Photoshop ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ